งานป่คนน้ำดื่มจากบ่วเตียงคำสบายดีสบายดีสบายดียให้ส,สะพา,เา,านเด็ดูุผ่านเลยไหมเฮ็ดได้เดิเอาน้ำไปใช้ดิตอนนี้ก็บพอดีทาง,างเมืองเพิ่นกำลังเตียมที่จะไปซ่อยให้น้ำท่วมเป็รนออยู่บ้านหน้าห้างหน้าตาลเนาะ ลักลกสาสเตมันสองมู่บ้านสองบ้านนี่แหละที่ถึงกระทบ่มไปน้ำท่วมพมห้อสองปีแต่ที่ถึงไปน้ำท่วมเพิ่มครั้งแรกก่ะปีสองพันสองสามแล้วก็มาปีนี้ที่เตมันท่วมอีกจะเอาฝนกระ,ะ,ะทุ่มแต่สีบลนักหนาซ้ำสองปีก้อนเนาะแต่ว่าสิ่งที่จําเป็นที่สุดก็คือน้ําดื่มน้ําดื่มนี่จําเป็นที่สุดเนาะถ้าท่านใดที่ต้องการอยากส่ทุกับเมืองของพวกเรากติดต่อทาง ห้องวากาศเนาะหรือว่าเข้าไปหาเพื่อนยื่ห้องวากาศได้เลยพี่น้องเด็กน้ำดื่ม

Okay, okay. นี่เลยใช่ลูนา่าต้องต้องแบบนี้ไปมันจะได้ตรงบแบบนี้เลยแล้วเว้ยนะครับเองวันนี้ <c oughs> ควรจะตบด้วยแม่พี่น้องใช่ครับผ่านะแม่ช่วยนุ่ม้านในการนี้มาได้มาได้มาได้มาช่วยเยอะๆอยู่มุมบมดีแล้วมันมีเบียร์น้ำนะเจาเมาก่อนขุดดิเรียน้นบายบอบ้อง

ขึ้นรถไหมขึ้นรถไหมอันนี้น้องไม่เด้อดีเด้อกำลังสร้างอยู่นี่ๆดึงดมือดิอไปไปไปบอกใส่เด้อดีเด้อไปได้ไปก้อนไปก้อนเดี๋ยวขี่รถรถจักมรมอเตอร์ไซค์ไปกำลังเซ็กรถอยู่ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหมไปไป Don't be, don't be.